หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Suzuki XL7 รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ ไปดูแมนยูกับพวกเรา 2 คู่เต็มอิ่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดวลสเปอร์และนิวคาสเซิลเดือนตุลาคมนี้ทัวร์สนามแบบเต็มอิ่มจุใจ สอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์ในภาพ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับผมกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูเต็ดเก็บชัยชนะในเกมที่ยากสุดๆกับฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตัน ที่ต้องบอกว่ามีทุกอย่างขาดแค่ประตูครับ แต่ก็ต้องชื่นชมการรวมจิตรวมใจช่วยกันเล่นทำให้นักเตะปีศาจแดงคว้า 3 คะแนนล้ำค่าที่เซนต์แมรี่สเตเดียมจากประตูชัยของบรูโน่แฟร์นันเดสช่วงต้นครึ่งหลัง รูปเกมต้องบอกว่าเข้มข้นและตึงสุดๆ แต่เทนฮากก็เลือก 11 ตัวจริงแบบเกมที่ชนะลิเวอร์พูลยึดตามชุดเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง สกอตต์แมคโทมิเนย์ยังคงออกสตาร์เช่นเดียวกับแอนโทนี อีแลงกาส่วนคาเซมิโร่ผู้เล่นใหม่รอโอกาสที่มานั่งสำรอง เหมือนกับคริสเตียโน โรนัลโดที่เตรียมลงมาช่วยน้องๆในช่วงครึ่งหลัง การวางแผง back four ชุดเดิมทำให้แฟนๆอุ่นใจมากขึ้น เพราะทีมนั้นเหนียวแน่นเข้าขารู้ใจกัน บวกกับความชัวร์ด้วยในการสอดซ้อนตำแหน่ง การจัดแบบนี้ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอเจ้าของพื้นที่เดิมยังต้องนั่งสำรองต่อไป ซึ่งเป็นภาพที่ไม่คุ้นเคยนักกับแฟนๆปีศาจแดงครับ ที่ติดตามทีมมาช่วง 2-3 ปีหลัง เอริก เทนฮากกล้า drop โดยที่ไม่แคร์ว่าคุณอยู่มานานแค่ไหน เป็นกัปตันทีมหรือเปล่า ถ้ามีคนที่เล่นดีกว่าช่วยทีมได้เยอะกว่า แล้วฟอร์มคงเส้นคงวากว่า คนนั้นก็ควรได้ออกสตาร์ทก่อน แต่ฤดูกาลยังอีกยาวไกล กัปตันแฮร์รี่และลุคชอคงจะได้สลับมาลงเล่นบ้างในเกมอื่นๆ กับโปรแกรมที่อัดแน่นตลอดทั้งฤดูกาล การจัดตัวของเทนฮากในแผนเกมรับแฟนๆน่าจะชื่นชอบ เมื่อมีการประกาศ 11 ตัวจริงออกมาจริงไหมล่ะครับ ไทยเร็วมาเลเซียทำให้พวกเราประทับใจ 2 เกมติด นัดนี้อาจจะแตกต่างออกไปเพราะเขาต้องระวังเกมรับเป็นหลัก ไม่ได้เติมสูงมากนัก เจอทั้งคายวอลเกอร์ปีเตอร์ โจอาริโบ รวมถึงเชียร์ดัมและสจวตอาร์มสตรองที่ลงมาเป็นตัวสำรอง มาเลเซียมีทั้งช็อตแกะ pressing สวยๆ ดึงบอลลงค่อยๆเล่นอย่างใจเย็น กัดไม่ปล่อย เข้าสกัดแบบดุดันถึงตัว รวมทั้งเคลียร์จังหวะเดียวให้บอลขาดไปเลยก็มี ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างความประทับใจให้พลพรรคผีแดงทั้งนั้น มาเลเซียจ่ายบอลสำเร็จ 30 ครั้งจากโอกาสจ่ายบอล 35 ครั้งครับ คิดเป็น 86% และเข้าสกัดทั้งหมด 3 ครั้งจากโอกาส 3 ครั้งคิดเป็น 100% พร้อมทั้งเก็บบอล 2 มาครองได้ 5 ครั้ง ถือเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องของเจ้าตัว วันนี้เกมรับต้องมาก่อน เพราะทีมนักบุญนั้นดุดันเหลือเกิน ลิซันโด มาร์ติเนสเป็นอีกคนที่ต้องรับคำชื่นชม และดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติกับมาตรฐานที่เขาสร้างไว้ให้กับทีมที่เข้าฝักต่อเนื่อง นอกจากเข้าบอลเด็ดขาดแม่นยำ ยังเป็นตัวชนที่ดีในการตามติดเชียร์ดำ สกัดบอลสุดท้ายก่อนจะเป็นจังหวะที่เด็ดที่ขาดของเซาท์แฮมป์ตันในการใส่สกอร์ และก็มีบอลสั้นสลับยาวให้แฟนๆได้ลุ้นบ้างครับสำหรับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดไม่รู้ทุกท่านคิดเหมือนกันหรือไม่ คือการตามติดประกบชิดตัว แบบไม่ให้ตัวรุกคู่แข่งได้หายใจ พอหันหน้าปุ๊บก็เจอลิซันโดทันที นี่คือคุณสมบัติที่ดีมากๆของกองหลัง เพราะแทบจะไม่เปิดพื้นที่ให้กองหน้าได้เล่น แม้จะมีช็อตกักๆในการสื่อสารกับดาบิดเดคาเล็กน้อย ที่เชดำหลุดไปยิงแต่โชคดีที่อดัมยิงเบา ถ้าค่อยๆปรับกันไปและเล่นด้วยความต่อเนื่อง น่าจะเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นกองหลังจอมบูดวลลูกกลางอากาศชนะ 5 ครั้งจากโอกาสทั้งหมด 5 ครั้งคิดเป็น 100% และดวลลูกบนพื้นชนะคิดเป็น 100% เช่นเดียวกัน กราบขวาในแผนเกมรับเราเฟลวารานเล่นได้เนียนกริบกับการซ้อนจังหวะเพื่อนๆในยามคับขัน ไม่มีข้อผิดพลาดได้เห็นเลย เล่นได้แน่นอนตลอดทั้ง 90 นาที ทั้งลูกบนพื้นและลูกกลางอากาศ ขณะที่เดียโกดาโลก็พัฒนาเกมรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้จะต้องเจอตัวรุกที่มีความคล่องอย่างอดัมอาร์มสตรองคอยเล่นงานครับช็อตในครึ่งหลังที่หวาดเสียวคืออาร์มสตรองนั้นผ่านมาได้ ก่อนจะเปิดให้อาริโบมงติดเซฟดาบิดเดคา วันนี้พี่เดเก็บ clean sheet ได้เป็นนัดแรกของฤดูกาลในซีซั่นนี้ เซฟไป 4 ครั้งครับ พร้อมกับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ครั้งสุดท้ายที่ปีศาจแดงเก็บ clean sheet ได้ในพรีเมียร์ลีกต้องย้อนไปเดือนพฤษภาคมฤดูกาลที่แล้วชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับแผงแดนกลางถ้าไม่นับฟอร์มก่อนหน้านี้ของสกอตต์แมคโทมิเน่ที่แฟนๆบ่นเขาตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลเป็นต้นมา หรือนับตั้งแต่ที่ได้คาเซมิโร่มานั่นเองสกอตดูดีขึ้น วันนี้เขาช่วยป้องกันลูกกลางอากาศทั้งฟรีคิก ทุ่มไกลและเตะมุม ได้เป็นอย่างดี เป็นหน่วยกล้าตายคอยเข้าไปตัดเกม delay เกมเจ้าถิ่นเอาไว้ ส่วนปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเรื่องเก็บบอลไว้กับตัวนานและออกบอลไม่ดี ดีขึ้นเล็กน้อยครับ ปล่อยให้พี่ใหญ่เอริกเซนเป็นคนทำหน้าที่นี้จังหวะไหนตันแล้วก็คายบอลไปให้เพื่อนๆรับหน้าที่ในการขึ้นเกมต่อ ส่วนคาเซมิโร่และเฟร็ดคู่หูบราซิลก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันเมื่อลงมาเป็นตัวสำรอง คาเซมิโร่บล็อกบอลลูกยิงในช่วงท้ายเกมเอาไว้ เฟร็ดก็ลงมาบี้ตรงกลางเพื่อปกป้องหน้ากรอบเขตโทษอย่างดีที่สุด การลงมาของทั้งคู่ช่วยทีมปิดเกมได้แม้จะหวาดเสียวช่วงท้ายสักเล็กน้อยก็ตาม คริสเตียน เอริกเซนเป็นอีกคนที่ต้องรับคำชื่นชมแบบเข้มๆ ครึ่งแรกเขาเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอย่างแท้จริง ทั้งออกบอลสั้นสลับยาว มีสอดขึ้นไปด้านบน วิ่งทำทางให้เพื่อนและคอยยืนประคองในพื้นที่บริเวณระหว่างมาลาเซียกับมาร์ติเนส แถมยังสนับสนุนซานโชด้วย ประสบการณ์ของเขาและความแน่นอนทำให้แดนกลางของยูไนเต็ดมีสมดุลมากขึ้นครับ ผู้เล่นในเกมรุกวันนี้เจดอนซานโชดูเงียบไปหน่อยกับจังหวะเอาชนะ 1-1 ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตการวางหมากของลาฟาเซทูเทิล ใช้ผู้เล่นหลายคนมาจัดการกับเขาครับ โดยเฉพาะวอลเกอร์ปีเตอร์กับเบลล่าคอชชับที่เล่นได้ดีในเกมเมื่อคืน ส่วนแอนโทนีอิลังกาในครึ่งแรกเสียบอลค่อนข้างบ่อย แทบจะไม่ผ่าน1-1 เลย จนมาวูบวาบในช่วงต้นครึ่งหลัง มีจังหวะแหวกเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ตัดสินใจไม่ดีครับ ไม่ได้ยิง ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกไป นอกจากเฟร็ดและคาเซมิโร่ที่ลงมาท้ายเกมแล้ว พี่โดตัวตึงเป็นคนแรกที่ลงมาก่อนครับโรนัลโดยืนค้ำในแดนหน้า และพยายามหม่งเช็ดให้น้องๆหลายครั้ง แต่น่าเสียดายที่เชื่อมกันไม่ติด ช่วงท้ายนั้นเอริกเซนขยับมาสูงขึ้นสนับสนุนโรนัลโดครับ ส่วนบรูโน่ออกไปยืนขวา โดยมีเฟร็ดคาเซมิโร่และแม็กโทมิเน่ปัดกวาดอยู่ตรงกลาง ประตู 1-0 ซึ่งเป็นประตูชัยในเกมนี้ต้องบอกว่าลงล็อกทั้งจังหวะทะลุขึ้นไป จังหวะแอสซิสต์ของดาโล และจังหวะแปเล่นทางของบรูโน่ น่าคิดนะครับถ้ายูไนเต็ดไม่ได้ประตูนี้ สกอร์อาจจะจบลงไม่เป็นไปตามที่หวัง เพราะซาแธมป์ตันมาดีเหลือเกิน และก็ควรมีแต้มด้วยซ้ำบรูโน่ แฟร์นันเดสปลดล็อกประตูแรกในซีซั่นได้ พร้อมความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมด วันนี้เขาทำหน้าที่สอดเข้าพื้นที่สุดท้าย เป็นตัวเติมเข้าไปในกรอบ ประตูที่เกิดขึ้นน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้บรูโน่ได้ หลังจะโดนกระแสวิจารณ์ก่อนหน้านี้ ส่วนแรชชี่กับบทบาทหน้าเป้า พอพื้นที่ไม่ได้เปิดให้เขาวิ่งมากนัก และเจอความใหญ่ของคู่เซนเตอร์ซาแธมป์ตัน ทำให้เล่นไม่ถนัดเท่าไหร่ ต้องลงมาเชื่อมต่ำกับเพื่อนๆบ้าง และดูจะเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเกมไม่เยอะ แต่ก็ทำให้กองหลังนักบุญไม่กล้าดันสูงขึ้นมาบางช่วงบางตอนของเกม เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าประตูที่เราทำได้ไม่ใช่ความยอดเยี่ยมของบรูโน่แค่คนเดียว แต่คุณอย่าเข้าใจผมผิดนะ มันไม่ใช่แค่การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แต่มันคือการเล่นเป็นทีมของเรา นั่นคือวิธีการที่ผมต้องการให้นักเตะของเราเล่น ก่อนพักครึ่งเรามีโอกาสที่ดีที่สุด ผมพอใจกับการเริ่มต้นเกมนี้ แต่ต้องเข้าใจว่านี่เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาล และคู่แข่งก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม คุณต้องต่อสู้ เราทำให้เห็นถึงเรื่องนั้น เราจึงได้รางวัลพิเศษเป็นชัยชนะแบบเก็บคลีนชีท พอสโควิเคราะห์ผ่านทาง BT Sport พูดถึงลิซานโดร มาร์ติเนสที่ได้รางวัล Man of the Match 2 เกมติดต่อกันครับ ก่อนเริ่มซีซั่นผมกังวลว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนในพรีเมียร์ลีก แต่เขาทำให้เห็นแล้วว่าเป็นนักเตะที่มีความดุดันมากๆ ทีมต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ยูไนเต็ดหยุดสถิติการเล่นเกมเยือนที่ย่ำแย่ไว้ได้ เราต้องต่อยอดแรงกระตุ้นจากเกมกับลิเวอร์พูลและทีมก็ทำได้สำเร็จ หลังจบเกมนั้นพลพรรคผีแดงที่ตามไปเชียร์ในสนามได้เก็บบรรยากาศที่นักเตะยูไนเต็ดเดินมาขอบคุณแฟนๆครับ และก็มีภาพประทับใจเกิดขึ้น ผู้เล่นทุกคนรวมพลังกันหลังจบเกมซานโชกับบรูโน่โอบกอดกัน ก่อนที่ลิซานโดจะเดินไปกอดกับซานโชพร้อมคุยกันเล็กน้อย เหมือนเป็นการให้กำลังใจว่า แม้วันนี้นายอาจจะฟอร์มไม่กระฉูด แต่เราจะคอยช่วยเหลือกัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน ให้กำลังใจปีศาจแดงทีมที่พวกเรารักกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคมดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836